สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบิงนะคะ
ตั้มวิลลี่ครับอีกแล้ว
อีกแล้วครับ <laughs> วันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราจะชั่งน้ำหนักพี่นำโชคก่อนที่พี่นำโชคจะเดินกลับไปลงน้ำ
ตัวใหญ่กว่าเดิมแบบว่าเยอะมากเลยเนาะป๊าป๊าเนาะ
ใช่
เราก็เลยทำการจะชั่งน้ำหนักพี่นำโชค ซึ่งทุกคนอาจจะลองคอมเมนต์บอกก่อนก็ได้นะ ให้เดาดูนะคะว่าไซส์นี้เนี่ยน้องน่าจะตัวเท่าไหร่นะคะ
หยุด หยุด หยุด
ตะกี้เพิ่งล่อให้ขึ้นจากน้ำเพราะว่าตอนกลางวันแบบนี้พี่นำโชคเขาจะชอบแบบว่านอนในน้ำมันแบบอากาศร้อนอะเนาะเหมือนซ้อมลงนรกใดๆอย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันดีกว่าป๊าป๊าคิดว่าพี่นำโชคเนี่ยน่าจะประมาณกี่กิโลคะ
หนึ่งร้อยสิบห้ากิโล
โหมาเป็นจำนวนนี้เลยเหรอถึงร้อยโลเหรอ
หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปดด้วย
บัวคิดว่าประมาณ เก้าสิบแปดจุดห้า กิโลแล้วกัน
ไม่มีทางทะลุร้อยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
ทะลุร้อยแน่ๆโอเคนำโชคเป็นเต่าอัลดาบ้านะครับอายุเกินร้อยแน่ๆอายุเกินร้อยชัวร์
หมายถึงตอนนี้อายุร้อยกว่าแล้วเหรอ
ไม่ใช่นี่อายุยังไม่ยี่สิบปีเลยน่าจะสิบเจ็ดปี
อ๋อวัยรุ่นน้องคือวัยรุ่นคึกคะนอง
สิบเจ็ดปีประมาณสิบเจ็ดปีเป็นตัวผู้
อ่ะฮะ ราคาพี่นำโชคตอนนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่พูดตรงๆต่อหน้าเมียมันเลย
ก็เพื่อนเพิ่งซื้อไปก็เพื่อนเพิ่งซื้อไปตวงตกล้านนิดๆล้านนิด
My God เราต้องทำกุญแจล็อกอะไรไว้แถวนี้ไหมเนี่ย
ถ้าใครสามารถมาแล้วอุ้มข้ามกำแพงไปได้ก็ก็อาจต้องยอมเขาแล้วล่ะ
ถ่ายตรงนี้น้องมาขอแครอทกินด้วยแน่เลย
ใช่ อันนี้เป็นเต่ากาลาปากอสนะครับเต่ากาลาปากอสก็จะหน้าตาต่างกันนิดหน่อยแต่ว่า
หรอคล้ายกันเลยนะเหมือนกัน
หน้าตัวนั้นจะหลิมๆจะน่ารักกว่าตัวนี้
อ๋อแล้วหน้านี้ล่ะคะ น่ารักไหมคะ
อันนี้จะกลมๆนิดนึง
ไหนเผยมาซิว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว
อะไรอันดาบ้าเหรออันดาบ้ามีหนึ่งสองสามมีห้าตัว
อันดาบ้า ห้าตัวมูลค่านี่ เยอะไหมคะ
ไม่เยอะ
ทำตัวมีพิรุธ
น่าจะมาสักสองล้านนิดๆสองล้านกลางๆแล้วกัน
My God
ที่เลี้ยงอันดาบ้าเพราะแต่ก่อนเคยซื้อมาเลี้ยงเพราะชอบ
อืม
แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาซื้อตอนมาซื้อมาสิบ สิบกว่าตัวมั้งแล้วก็ซื้อมาตัวนึงสามหมื่นแปดอะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงไปปีเดียวมันโตขึ้นเยอะมากเลยมันโตแบบมันมันมันโตไวมากค่าอาหารทั้งปียังไม่ถึงหมื่นเลย ปรากฏว่าขายตัวนึงได้กำไรสักประมาณแบบห้าหมื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกเออก็เป็นการลงทุนที่ดีก็เลยซื้อ ตอนหลังพอซื้อตัวใหญ่เสร็จอาหารมันกินเยอะมากเลยก็เลยไม่รู้คุ้มหรือเปล่าแล้วตอนนี้แต่ว่าที่เหลือคืออันนี้ไม่ได้ขายแล้วเลี้ยงเพราะจะเก็บยาวๆไปกับลูกเฉยๆ
ใช่
แล้วเต่านี่เป็นเต่าที่เขาบอกเป็น endanger เลยนะเป็นแบบว่ามันสถานะมันแบบมันมีน้อยมากในธรรมชาติใช่แต่เราก็เพาะเพาะพันธุ์ต่อมันเอ่อต่อสายพันธุ์มันได้
เป็นยังไงคะ ใกล้สูญพันธุ์เหรอ อ๋อ ดีจังเลย อะไรคือวิธีการชั่งคะ
นี่ไงใส่กระบะปูน
โอ้โห
ยกวางเลยแล้วเดี๋ยวค่อยหักน้ำหนักกระบะทิ้ง
อ๋อ เอาตาชั่งสองอัน เพราะว่าอันเดียวเนี่ยไม่น่าจะพอนานะคะ
เอายกเลยก็ได้มา
ยกไว้ในอ่างโอ้หนักไหมคะทุกคน ขอสัมภาษณ์ เราเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ โอ้ โอ้โห ไหนดูดิ
เดี๋ยวนิ่งๆนิ่งๆ
อุ้ย มีมัน มันเกินตาชั่ง
ทั้งสองอันรวมกันเหรออ่ะปล่อยละ
อ๋ออ๋อยังไม่เกิน หลังจากทำคำนวณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้น้ำหนักพี่นำโชคออกมาแล้วค่ะ
เป็นเท่าไหร่
มีทายว่าเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบห้าจุดแปด
มีจุดแปดด้วยเหรอตะกี้
ก็ตอนแค่บอกร้อยสิบห้าพี่โอ้โหละเอียดแล้วเออละเอียดขนาดเลยต้องบอกว่าอ่ะร้อยสิบห้าจุดแปดเลยเดี๋ยวไปฟังในคลิปไปฟังในคลิปหนึ่งร้อยสิบห้ากิโล
โห มาเป็นจำนวนนี้เลยเหรอ ถึงร้อยโลเหรอ
หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปดด้วย
ชั่งแบบรวมถังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลกรัม เราเอาไปชั่งหักถังแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถังเนี่ยน้ำหนัก เก้าจุดห้า พอลบกันแล้วนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ค่ะ
โอ้โห
ใกล้เคียงมากเลยนะเนี่ยโอ้
ต่างกันไม่ถึงโล
ไหนทายซิว่าเมียหนักเท่าไหร่
ห้าสิบละ
บ้าเหรอ ทีอย่างนี้แหละทาย
สี่สิบหกจุดสามเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคทุกคนวันนี้ก็รู้สึกว่าภารกิจการชั่งน้ำหนักพี่นำโชคเนี่ยในรอบกี่ปีนะ
ไม่รู้ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน หนักด้วย
<laughs> โอเค ก็สำเร็จที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่ชอบตัวเลขนะ พี่นำโชคก็หนัก หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า นะคะ ครั้งที่แล้วอะตอนที่ลงคลิปอะมีคนเห็นตัวเลขบนกระดองพี่นำโชคด้วยนะ
โอเค
แอบบอก
แล้วถูกไหม
ไม่ถูก <laughs> กิน
ถูกกินถูกกินอ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ใครทายถูกต้องบอกว่าถ้าใครถูกถ้าใครถูกด้วยเลขนี้เดี๋ยวเรายังมีตัวอื่นในช่างอีกเยอะ
โอเค ได้ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ
ครับบ๊ายบาย